จากจังหวัดโคราชค่ะสิพาคุณผู้ชมค่ะไปติดตามมอบแนวทางการขับเคลื่อนหมู่บ้านชุมชนเข้มแข็งที่จังหวัดเลยค่ะ
ค่ะ
ผู้ว่าราชการจังหวัดเลยค่ะมอบแนวทางการขับเคลื่อนหมู่บ้านชุมชนเข้มแข็งภายใต้ยุทธการเลยโมเดลและป้อมยามประจำหมู่บ้านค่ะ ที่หอประชุมที่ว่าการอำเภอภูกระดึงจังหวัดเลยนายชัยพจน์จรูญพงศ์ผู้ว่าราชการจังหวัดเลยค่ะเป็นประธานการสัญจรประชุมสัญจรเครือข่ายกองทุนแม่ของแผ่นดินครั้งที่ สองทับสองห้าหกแปด ขับเคลื่อนหมู่บ้านชุมชนเข้มแข็งตามยุทธการเลยโมเดลโดยมีหัวหน้าส่วนราชการที่เกี่ยวข้องผู้แทนเครือข่ายกองทุนแม่ของแผ่นดินจังหวัดเลยเข้าร่วมประชุมค่ะทั้งนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดเลยเพิ่นก็ได้มอบแนวทางการขับเคลื่อนหมู่บ้านชุมชนเข้มแข็งภายใต้ยุทธการเลยโมเดลและป้อมยามประจำหมู่บ้านโดยมีประเด็นสำคัญสองเรื่องค่ะหนึ่งการเสริมสร้างความเข้มแข็งให้หมู่บ้านต้นกล้ากองทุนแม่ของแผ่นดินค่ะสองการขับเคลื่อนการดำเนินงานในหมู่บ้านกองทุนแม่ของแผ่นดินเพื่อเป็นแนวทางในการสร้างภูมิคุ้มกันและป้องกันการแก้ไขปัญหายาเสพติดในหมู่บ้านและชุมชนค่ะ
นอกจากนี้นะคะผู้แทนเครือข่ายกองทุนแม่ของแผ่นดินจังหวัดเลยได้ร่วมกันแลกเปลี่ยนเรียนรู้ประสบการณ์การเหตุงานที่ผ่านมารวมถึงสะท้อนปัญหาอุปสรรคจากพื้นที่จริงใส่เป็นข้อมูลในการประกอบการพัฒนาการดำเนินงานกองทุนแม่ของแผ่นดินให้มีความเข้มแข็งและยั่งยืนต่อไปค่ะ
ค่ะ
สองประเด็นสำคัญนะคะหลักๆเลยเรื่องของกองทุนแม่ของแผ่นดินค่ะเรื่องแรกก็คือการสร้างความเข้มแข็งเนาะเรื่องที่สองก็คือเรื่องของแนวทางในการสร้างภูมิคุ้มกันแก้ไขปัญหายาเสพติดค่ะ
ค่ะ